สวัสดีครับ ก็มาพ้อกับผมเนาะครับ ตอนแลง เป็นเวลาเกือบจะ6 โมงแลงแล้วครับ มันยังบ่มืดเนาะ ก็สิเข้ามาเอาไอ้ย่านางครับ มันเกิดธรรมชาตินี่แหละครับ หากินจั่งซี้ล่ะเนาะ นี่แหละครับ มาเอานำจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็เกิดนำไอ้จั่งซี้เนาะครับ ย่านางป่า บ่ได้ไปปลูกครับ ปลูกแล้วปลูกบ่ขึ้นจักเทื่อ ใส่ดู อยู่บ้านก็ใส่ดู แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้เนาะครับ มันก็เลยได้มาหาเก็บเอาอยู่สวนจั่งซี้ล่ะครับ หลุดเอาหลุด มันมีหลายหม่องอยู่ครับ เพื่อความเร็ว <laughs> ย่านางเนาะ เดี๋ยวแต่ผมขอเก็บย่านางก่อนเด้อครับ <laughs> จั่งไปพ้อกันอยู่บ้านต่อครับ เดี๋ยวมาเก็บผักขานะครับ เก็บบ่หน่อยๆ เพราะมันหอมๆครับ ผักขาก็บ่งามปานใดเนาะ บางคนก็สิบ่มักเนาะครับ แกงผักขา แกงไอ้หน่อไม้ใส่ผักขา แต่ผมก็กินได้อยู่ ก็สิบ่ใส่หลายดอกครับ ก็มีผักหวานอยู่เนาะ ผักหวานอยู่ข้างบ้านแม่เก็บมาแล้ว บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ มาหยังนี่ ตัวหยังนี่ นี่ครับ ก็สิใส่ส่ำนี้แหละเนาะ ผมบ่ไปหาผมก็ได้กินเด้ครับหน่อไม้ เบิ่งโลด พู้น อยู่หลังบ้านเนาะ ได้กินทั้งปีเลย หน้าแล้งก็ได้กินครับ <laughs> มีแต่หน่อ ลำบ่มีครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ก็เอาอยู่นี่ล่ะ อยู่นำข้างบ้านนี่แหละครับ ใส่สองอันพอเนาะ ใส่สองหัวพอแล้วครับ ผักอีตู่นะครับ ก็เพิ่งปลูกนะ บ่ค่อยงามปานใดดอก เก็บได้อยู่ เก็บได้อยู่ครับ สองสามยอด ที่หายอดไปใส่ครับ อันนี้ก็พริกหลอนะครับ ลูกโดด พริกอ่อน พริก หาเก็บเอานำข้างบ้านก็ได้แกงแล้วครับ ก็สิบ่ค่อยใส่หลายปานใดดอก เนาะ พริก ต้นผักหวานเนาะครับ เดี๋ยวมีคนว่าซื้อมาจากตลาด แบบเหลือยอดอยู่ครับ แม่เก็บบ่เบิด เฮาก็เก็บเอาเบิดซะ เบิดแล้วครับ ได้ส่ำนี้แหล้วเนาะ ก็มีอยู่ เพิ่นเอาไปแล้วครับ มันก็มีเนาะ หน่อน้อยๆ อยู่เนาะ ก็พอได้กินอยู่ครับ มีสามต้น เฮาก็ต้มนะครับ ให้มันจืด ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่เนาะครับ ก็เวลาที่เหลือเฮาก็ไปยองย่านาง แล้วก็เตรียมเครื่องเนาะครับ ครับ ก็มันก็มืดก่อนนะครับ ว่าสิไปตั้งเตาข้างนอก ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> ก็สิมีตะไคร้ น้ำย่านางเนาะ คน เทลง บ่ใส่หลายครับ ใส่พอข้นๆ ก็พอแล้ว ก็สิเป็นข้าวเบือตำใส่กับพริกเนาะครับ ผมว่าก็บ่ใส่หลายดอก ผมสิใส่ส่ำนี้ พอ คนครับ หัวเตาแก๊สก็พังนะครับ สิใส่จั่งซี้เอา ก็สิมีเกลือนะครับ ใส่จักหน่อย เอาสองหน่อย ใส่ลงไปเลยครับ ปลาร้าเนาะ จักสามพู้นล่ะครับ แล้วก็ผงนัวเนาะครับ ใส่หน่อยใส่หน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ พอ ก็จานนี้ก็สิเป็นรอให้มันเดือดเนาะครับ ก็สิคนก่อนเพื่อให้ข้าวเบือมันสิติดไอ้อิหยังเกาะ ติดหม้อเนาะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนครับ รอหม้อเดือดก่อน นี่เนาะครับ หลังจากไอ้หม้อเดือด เดือดแรงแล้วเราก็ใส่ผัก ครับ ผักก็สิมีพริกเนาะ ลูกโดด ผักขา แล้วก็ผักหวานครับ แล้วก็ผักอีตู่เนาะ ใส่รวมเลยครับ แล้วก็ปิดไฟเลยครับ บึบลงไป เห็นบ่ คน นี่เนาะครับ ผักยุบ ผักยุบปุ๊บ เห็นบ่ ข้นๆ เลยครับ แกงบ่ได้แกงหลายเนาะ แกงเอาเจาะ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟเลยครับ ปั๊บ แกงง่ายๆ เนาะครับ บ่ได้อิหยังมากมาย ใส่ผักใส่หยังแกงแบบลาวๆ เนี่ยครับ เห็ดก็บ่ใส่ <laughs> ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะ พ่อก็เฮ็ดงานอยู่ แม่ก็อยู่หน้าร้านเนาะครับ ก็สิให้เบิ่งแค่แกงนี่ล่ะ เดี๋ยวแบบโอกาสดีๆ เดี๋ยวสิกินข้าวซุมกันให้เบิ่งเนาะครับ น้ำหน่อยๆ <laughs> ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ